อืมน่ารักร้อยห้าสิบ อืมสวย ไอ้ไรเดอร์เหล็กแล้ว
แก๊ปแก๊ป
เออมีหลายแบรนด์ด้วย
เขามี
โอ้โห คนเยอะมาก สุดยอดเลยอ่ะ ตุ๊กตาน่ารัก เออ
ตัวอะไรวะ
ไหนนี่ยูนิคอร์น ประมาณสำเพ็งเลยเนาะ นี่น่ารักอ่ะยีน ตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะเด็กตัวไหนจะใส่ได้เนี่ยกี่เดือนเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะฮะเราก็มาที่ย่านประตูน้ำกันอีกแล้วนะ มีหลายคนนะฮะคอมเมนต์มาว่าอยากให้เราพามาอัปเดตบรรยากาศที่แพลทินัมแฟชั่นมอลล์ประตูน้ำนะฮะ วันนี้สบโอกาสพอดีนะฮะได้มาแถวนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะฮะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงกันบ้างนะ นี่ถึงแล้วนะฮะบริเวณหน้าห้างแพลทินัมแฟชั่นมอลล์ประตูน้ำนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะวันนี้พามาดูเป็นแนวทางเป็นไกด์นะฮะถ้าใครอยากจะรู้ว่าบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างแล้วเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูด้วยกันเลยนะไปค่ะ โอ้เย็นมากเลยอ่ะชื่นใจ อืม โอ้โห คนยังไงล่ะรอบนี้คนเยอะมาก สุดยอดเลย เออ อืม กลับมาคนเยอะเหมือนเดิมแล้ว สุดยอด อืม สามร้อยเก้าสิบ ตัวเดียวสองร้อย ร้านขนม ถั่ว ถั่วไปสิบห้าบาท โอ้ยคนเยอะมากเลยสุดยอดเลยวันนี้ โอ้ไม่เห็นคนเยอะอย่างนี้มานานแล้ว ชุดนอนเด็ก อืม เมื่อกี้เห็นอยู่ฝั่งนู้น ขายสลากด้วยขายนี่ด้วย อันนี้จะเดินกี่ชั้นดี อืมร้านนี้ก็หวานแหววดีสวยดีสีม่วง สีม่วงนี่สวย สวย อืม สวยมากเลย อืม แวบๆ เป็น อืมสองร้อยสวย โอ้โห คนเยอะมาก สุดยอดเลยอ่ะ ไปทางโน้นดีกว่า ดูดิ เหมือนทัวร์มาลงเลยเนาะ
อืม
อือหือ โอ้ยคนเยอะจริง
ชอบทำร้านนี้เนี่ย
สุดยอดเลยอ่ะ
เพราะว่าของเขาเซลล์
รองเท้า
อืม
นี่จะต่างชาติทั้งนั้นเลยวะแถวนี้ ร้อยแปดสิบ ตัวใหญ่
ไม่กันนะ
โอ้ยชุดว่ายน้ำ
ไม่ใหญ่
ใหญ่ แจ็คเก็ต สองร้อย โอ้ ร้านนี้สวย เออ ประตูน้ำโดนต่างชาติยึดครองไปหมดแล้วไปชั้นสองดีกว่า ชั้นหนึ่งก็ประมาณนี้ เดี๋ยวบันไดเลื่อนอยู่ทางนู้น โอ้ยกระเป๋าสวย คอนแทคเลนส์ อืม นี่สวย เขาเพิ่งลงมาจากรถทัวร์หรือเปล่า ด้านหน้านู้นจะมีรถทัวร์จอดเต็มเลย แล้วก็เดี๋ยวขึ้นข้างบนโรงแรมเลย เดินซื้อของก่อนเลยวันนี้นะ ผ้าห่มสองร้อย
ไม่มีมี
ขึ้นไปดูชั้นสองกันนิดนึง คนเยอะมากเลยเนาะ ข้างบนมีฟู้ดคอร์ทกินไหมล่ะ อืม นี่ชุดนอนเด็ก ห้าลับ อืม โอ้โห คนเยอะจริง อืม อืม ตอนนี้ก็สองร้อย มีลิฟต์ ถุงเท้า ร้านนี้ก็สวย
อืม ถ้าหนาไม่กิน
ตอนนี้เหรอ
สุก แต่โต๊ะไม่อยู่นี่รู้สึกจะแดกดี
โอ้โห ทางนี้เดินไปเซ็นทรัลเวิลด์ได้ เครื่องต่อ เสื้อผ้าเด็ก ภาษา มากี่รอบก็ไม่เคยเจอคนเยอะขนาดนี้
จริง
มีครั้งแรก อีกหน่อยก็จะเยอะกว่านี้อีก
ประเทศมันเปิดแล้ว
รอทัวร์จีนมาก่อน รู้เรื่อง
ไม่เจอข้างหลังด้วย
อืมร้านนี้สวยอ่ะ ไหน
เนี่ย
เออ สองร้อย สวยอ่ะ
แต่งตัวตามชุดเนี่ย
อืม ผ้าบางมี มันก็สวย อืม สวยอ่ะ
อืม
อยากใส่
เสื้อแขนยาวด้วย
เข้าไหม จะเข้าไหม ปะ อื้อหือ น่ากลัว ว่าใดยีน คนเยอะดีจัง สุดยอดเลยอ่ะ เคสโทรศัพท์ อืม เสื้อผ้าเด็ก นาฬิกา สองร้อย แจ็คเก็ตสวย ของเด็ก ถ้ามีไซส์เราแล้วสวย นั่งนี้ดีกว่า คนเยอะมากเลยอ่ะ ขึ้นชั้นสามเลยไหม เจอบันไดเลื่อนพอดี เฮ้ย มากันเต็ม <laughs> เราจะขึ้นเต็มเลย มีชั้นเจ็ดด้วยเหรอ อืมบรรยากาศ ผู้คนเยอะมากมาย อุ๊ยน่ารักอ่ะ ยีน ตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะ เด็กตัวไหนจะใส่ได้เนี่ย กี่เดือนเนี่ย เล็กมากเลยอ่ะ
เอ้ย
เทียบกับมือ โอ้โห น่ารัก นี่ก็ของเด็ก ห้องนี้เลยไหม อืม กระเป๋าสวย
จะไปดูผ้าปู ไหนๆก็มาแล้ว
อืม
ใช่
นี่ไม่ได้ตัดเลยนะ ยาวเลยนะ แค่นี้ อืมน่ารักร้อยห้าสิบ อืมสวย
นี่ก็สวย
เนาะ อืม ตอนนี้ออกแนวน่ารักสีหวาน รองเท้า
สองร้อยเก้าสิบเก้า
อืม เออน่ารัก สองร้อยห้าสิบ สองเก้าเก้า
这边走过了。
เชื่อด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวนะขอลูกค้าก่อนนะ
อันนี้เดินไม่ทั่วเนาะเอานิดนิดหน่อยหน่อยชั้นละนิดชั้นละหน่อย
ค่ะ ใช่
ตอนนี้ของผู้หญิง
อันนี้สวย ของผู้หญิงนี่หว่า นี่ร้อยห้าสิบ
ด้วยร้อยห้าสิบค่ะเป็นชุดก็มีนะคะกางเกงก็มีสวยๆค่ะ กางเกงไม่ตกค่ะ ถามได้จ้าเรื่องเลยจ้า
กระเป๋า โอ้โหสีสัน รู้สึก นี่อุปกรณ์แต่งหน้า เสื้อเชิ้ต กระจุกกระจิกเครื่องประดับ <laughs> อืม อันนี้สองร้อยห้าสิบ รองเท้าสองร้อย ขึ้นไปดูข้างบนต่อชั้นสี่ เนาะ ชั้นละนิดชั้นละหน่อยพอ นั่นสิ คนเยอะ ชั้นสี่ ชั้นสี่ก็บางขึ้นหน่อยนึง อืม เสื้อเชิ้ต
ผ้าหนาว ค่อนข้างหนาว สวยอยู่
เออชั้นสี่คนเริ่มบางลง ยืด ตรงนู้นก็มีทัก นี่คนต่างชาติอีกแล้วแถวนี้ เดินดูอีกรอบนึงก็ได้เผื่อพลาด สองร้อยห้าสิบ
Like this, I can get in particular.
เสื้อยืด
เฮ้ยผ้านี่สวย
อ๋อ สองร้อย สองเก้าเก้า เสื้อเชิ้ต สองร้อยบาทเสื้อเสื้อเชิ้ตเนี่ย
อ๋อ
เราไปส่งมาจากนี้อยู่ พูดดังสิ <laughs> รองเท้า เอ้ยร้านนี้เราเคยถ่ายแล้วเนี่ย เสื้อยืด สวยนะ
อืม
แต่ก็คงจะ <laughs>
เฮ้ย
เออ
เต็มดีจังเรา
นี่ก็น่ารัก
ผ้าใส่สบายด้วย
แต่ว่าคงจะ <laughs>
เฮ้ยหมวก
เอาไหม
เนี่ยมันจะซื้อหมวกแบบนี้ ผมน้ำมัน
ถามได้แวะได้ค่ะ
มันจะเป็นเป็น
อืม อื้อหือ คนเยอะจริง
น้ำขึ้นไปอีก
ขึ้นไปกินข้าวข้างบนไหม หรือว่าทางข้างนอก
เดี๋ยวจะขี่เองซื้อตอนกลับก็ได้มั้ง
ได้ใช่ไหม
ก็ ก็ไม่เอารถเรา
ก็ประมาณนี้เฮ้ยไรเดอร์เหล็กละ
แก๊ปแก๊ป
เออมีหลายแบรนด์ด้วย
เขามีกางเกงด้วยนะ
เอ้ยน่ารัก
อ๋อมีหลายไซส์เห็นไหม หรือว่าไซส์เดียวกัน เอ้ย
อืม ร้านนี้ก็สวย ร้านนี้เหมาะกับงานกลางคืนนะ
อืม
เสื้อยืด นี้ร้อยห้าสิบ สามตัวสามร้อย
ลายอย่างสวย
แต่ก็คงจะ
สองเก้า
เกงใน
ก็คงจะ
เนาะ สองตัวเท่ากับ หนึ่งพัน ไม่มี
นี่คืออะไร นี่ไง ไม่ได้เห็นไม่รู้อ่ะ
กกน เสื้อสวย
นี่ไงไว้เดียว
ตรงนี้ก็มาแล้ว ตัวเล็ก ปักขึ้นไปชั้นห้า สี่โมงกว่าแล้ว อืม ชั้นสุดท้ายแล้วชั้นหกเป็นฟู้ดคอร์ทก็คงจะไม่ขึ้น อ่ากระจกกระจิกเครื่องประดับ เฮ้ยน่ารักอ่ะ ตุ๊กตาน่ารัก เออ
ตัวอะไรวะ
ไหนนี่ยูนิคอร์น
เต่าเหรอ
เออเต่า เต่าหรือไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์นี่มีข้างหลังด้วย
เออ เออ
ยูนิคอร์นน่ารัก
น่ารักจัง
เฮ้ยข้างในเขาก็น่ารักหมดเลยนะ
เออ
โมชิโมชิ เออมีของน่ารัก
มีแต่ของน่ารัก
เออ ข้างในนี้ก็ อันนี้ของเยอะ วิกผม ชั้นนี้ก็จะคล้ายๆสำเพ็งนะฝั่งนู้นอะ
อืมเฮ้ย
เครื่องประดับ
แดงแจ๋
อะไรอ่ะ
มีอะไรตามหู
อืม นาฬิกาเครื่องประดับ ประมาณสำเพ็งเลยเนาะ ต่างหู โอ้โหวับแวบวับแวบไปหมดเลย ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะไม่ต้องเดินเข้าไปหรอก ดูแค่คร่าวๆ ขึ้นไปดูไหม หรือว่าแค่นี้
อันนี้เนี่ย
ก็ประมาณนี้ นี่นะฮะเป็นยังไงกันบ้างกับบรรยากาศล่าสุดแพลทินัมมอลล์ประตูน้ำนะฮะก็วันนี้พามาอัปเดตกันแล้วนะ นี่นะฮะ ตอนนี้บรรยากาศดีมากคนเยอะของเยอะนะฮะน่ามาเดินมากเลยนะใครว่างๆก็สนใจมาเดินเล่นกันได้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ